ไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เฮ้ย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 ไอ้เวรถอดแก้ผ้าเลยนึกบ้า
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ถอดกางเกงทำไม
จิบหายร้องขนาดนี้กูว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ใส่ก่อน
โธ่แค่นี้ไม่มีน้ำอดน้ำทนกูยังไม่เห็นเป็นอะไรกับใครเลย
โอ้โห
โอ้เอ้ย
นี่มึงรู้สึกอะไรมึงยังเนี่ย
พี่มิก
รู้สึกแล้วแต่มึงไม่เห็นหรอก
นี่ถามถามจริงเหรอ
ว่า
เยี่ยวพ้นขาตัวเองไหม
ก็แล้วแต่บางครั้ง
แต่บางครั้ง
เหมือนพ่อมึงอะ
ทำไมวะ
นี่สอนรามไปเยี่ยวนู่นสอนรามนั่งอยู่นี่เยี่ยวอยู่นู่นพ่อมึงกลัวจะน้อยหน้าเดินตามไปเยี่ยวมึง
เออ
มึงรู้ไหมตะป๊อกนั่งอยู่เนี่ย
เออ
เยี่ยว
เยี่ยวไปไม่นู่น
เยี่ยวอยู่ตรงตะตุ่มเนี่ย
พ่อกูอายุเยอะแล้วไอ้เวน
ฝากไว้ด้วยแป๊บนึง
เอาไว้
คุยสิ
คุยไม่รู้เรื่องหรอก
แต่พี่ก็จะเสียใจ
เออ
จะไปร้องอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขาก็ทำร้ายเรา
สวัสดีครับป้า
ป้าพ่อ
เอ่อ
พี่คะรีบเกี่ยวเลยเร็วไอ้บิ๊กจะกินหมดแล้ว
คือว่า คือพี่มีน้ำเปล่าไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่เขากินแล้วล่ะ
อร่อย
เอาให้เต็มที่ไป
พี่คะ
คือชื่ออะไรฮะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรคืออยากจะทราบว่าคุณชื่ออะไรฮะ
หนูเหรอคะ
แล้วถ้ากินไม่หมดมาให้กูอีก
เออคุยก็มองหน้ากูมั่งก็ได้บางที ไม่มองเลย
หนูระแวงนะคะพี่เห็นว่ามันตรงอยู่ฝั่งนู้น
ครับผม อุ้ยคุณนี่ยังตาดี ที่ผายที่เห็นเป็นของเล่นเลยมั้ง
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเห็นมันตรงอยู่ฝั่งนี้อ๋อไม่เป็นไรฮะผู้หญิงเดี๋ยวผมจัดให้
หัวข้าวไง
อะไรอ่ะ
จะได้เสมอกัน คุณครับ
แหมข้างล่างชอบอกชอบใจใหญ่ใช่ไหม
มันกลับหันไปทางนู้นไวขนาดนั้นเลยไง
คือซีกันคุณชื่ออะไรฮะ
หนูล่ะคะหนูมีชื่อว่า
ครับ
จิ๋มพันธ์สุวรรณภูมิค่ะ
คนแถวนี้ จิ๋มพันธ์สุวรรณภูมิ ชื่อคล้องกับผมเลยครับ
อุ้ยตายพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ควยพังบางพีครับ
โอ้ยเวร
ผมเป็นคนสมุทรปราการครับ
ขออีกเที่ยวได้ไหมชอบตอนควงอ่ะ
ผม โอ้ย
ไปหาหมอมากระดูกไม่ดีด้วย
เอาแค่รอบเดียวพอ
เออ
คือผมอยากจะเราเป็นลิเกเราต้องรักษาศิลปะของลิเกเอาไว้
อ๋อ
นะครับผมอยากจะร้องราชนิเกิงเกี้ยวคุณนะครับ
แต่พี่จะร้องลิเกเกี้ยวหนู
ครับผมคนละกรเลยนะ
ได้ได้ค่ะ
คุณมนตรีครับพระราชนิเกิง
ชอบมากเลยชอบร้องลิเกหัวแข็งเลย
พระราชทำไม ราชนิเกิงพอ รีบถวายไป โอ้โหลำสวย
พี่ มองหน้าผมบ้างก็ได้ครับ มองหน้าผมบ้างก็ได้
เขาเขินไง
เขินอะไรเรามองต่ำจังเลย
เขาเขินเขาเขิน
พี่ รักน้องแน่ จริงนะแม่หนู
โอ้โห ลิเกชุดไหน
เกลียดชุดพอแล้วอย่าให้เกลียดเสียงเลย
จะเก็บน้องใส่ตู้ น้องเพชรขำอะไรกู
ทำตู้มึงเนี่ย
เล่นเสียงไง จะเก็บน้อง ใส่ตู้ พี่จะไม่ลูกไม่คำไม่ให้ เจ้ายืนตากแดด เพราะกลัว ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มึงร้องกรแรดน่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะดวง
หยาบปะเนี่ยหยาบเปล่า
ไม่อยากไม่อยากแป๊บนึงดวงแก้วรอแป๊บนะ
ค่ะค่ะพี่
มึงร้องกรแล้วจะไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิพรเทพนึกอะไรอยู่
พรเทพอะไรดีพร
ไม่ได้มึงร้องไม่ต้องลงให้ได้นะ
เอาให้ได้เหรอ
เออร้องไปแล้วต้องร้องให้ได้
แล้วมึงอย่าให้หยาบพี่เกสรรามนะ
ไม่ให้ น้องยืนตากแดด เพราะกลัว ว่าตัวจะดำ
ตัวตัวดำ
ต่อต้องต่อ
นึกว่าจะลงไม่ได้
ลองต่อ
เป็นลำโอ้โห
พี่ไม่ต้องกลัว
โอ้โหเสียงไหนวะเนี่ย
หรอกพี่
เดี๋ยวดุด้วย
มึงโกรธใคร มึงโกรธใครปะเนี่ย เอาเสียงหวานๆที่ดวงแก้วอ่ะ
หวานเหรอ
ใช่ใช่อันนี้ไปร้องทางป้าหลงซะแล้วอ่ะ เอาเสียงหวาน
พี่ ไม่ต้องกลัวหรอกพี่
นี่เป็นไง
จะเก็บน้องไว้ อย่างนี้
ๆเก็บไว้เลย
จะไม่ขยี้ ขยำพี่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
หรอกพี่
ทำไมจ๊ะ
รับรองว่า ไม่ได้
อีผาย
อะไรอ่ะไปถีบทำไมอ่ะ
แล้วมาขำอะไร
เขาขำเขาขำ
มาขำอะไรตอนนี้อ่ะ
รับรองว่าตัวของนี้ไม่ดำ
เออ
เอามึงไม่ลองตัวก่อนพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่รับรองว่า
ก็มอง
บ้าไปทะลึ่งมาเนี่ย
ไม่ทะลึ่งก็มองหน้ามันก็ขำมันสิมันอายมันก็เลย <laughs> ขำไม่ก่อน
ไม่เอาแล้วคุณเล่น โอ๊ย ไม่ได้เรื่องแล้วมันน้ำเพชรมาร้องกับผม
เฮ้ย ให้พระเอกเขาสิ
เอาไปไป มึงร้องทางบรรหารเลย
ไม่ได้เรื่องเลยไปขอบคุณเขา
ปกติเราร้องดีอยู่นะกรอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมาช่วยเอาไว้
ไม่เป็นไรชื่อชื่ออะไร
ฉันน่ะมีชื่อว่ากุสุมาค่ะ
สเบิงยาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สเบิงยาเตรียมใจมาช่วย
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่มีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ โชคดีที่คนมาช่วยขอบคุณมาก
มา รูดอะไรเนี่ย
หายไหว้กันจังเลยอยู่บ้านไม่เคยไหว้กันไง
คนมันเขินก็ทำอะไรไม่ถูกนี่หว่า
ไม่น่าจะเคยอ่ะ
คุยกันดีๆ
เออ
อืม
กุสุมา
ว่ายังไงคะ
กุสุมารู้ไหมว่า
ไปช่วยดึง
ที่เรามาเจอตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะความบังเอิญ หรือว่าอุบัติเหตุก็ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่า เราสองคนเนี่ย เป็นเนื้อคู่กัน
ฮะ
เดี๋ยวกูมานะ
ไปไหน
ไปเถอะไปเถอะจ้า
เดี๋ยว ถ้าเราเป็นเนื้อคู่คนนั้นก็เนื้องอกใช่ไหม
โอ้โห จะไปดูเนื้องอกเขา
นี่ หมายถึงนี่
ไปพี่น้องงอกเหรอคะ
กุสุมาเห็นเนื้องอกแล้ว